เช้านี้เซียนไม่ได้ปลาเลย
ยกยองยะปู
ได้ไหมคะ
ยองค่ะ
ยองหอยจะเอาไปทำไม
จังของเรา
แต่ปากมันดังปุ๊บป๊อบปุ๊บป๊อบเลยนะตา เดี๋ยวมาดูตัวนี้ดิจะโดนไหม
โอนโต้สุดเลย
น้ำไหลแรงอ่ะ ตรูลอยเลย
นี่เลย
ก็ยังดีกับอันเมื่อกี้ตา ยกใส่
มา
เห็นปะ ก็ยังดีกับเมื่อกี้
ดูหน่อย
มาทำความสะอาดที่สวนนิดนึงค่ะ ตอนนี้ว่างจากที่บ้านแล้วก็เลยเดินมาที่นา มาดูน้ำ แล้วก็ มาดูสวนนิดนึง นี่ค่ะ กล้วยหอมเตี้ย โอเคอยู่ค่ะ ก็คงจะเตี้ยอย่างที่เขาว่าแหละ <laughs> ต้นเขาป้อมๆค่ะ มีหน่อแล้วค่ะ 2 หน่อ โอเค ดีใจมากเลย มีพันธุ์ละ เดี๋ยวจะค่อยๆเก็บรักษาไป ด้านนี้เริ่มออกรวงแล้วค่ะ เริ่มจะเห็นล้มแหลมล้มแหลมละ ข้าว น้ำ ปลาเต็มเลย ว้าว ปลาเต็มเลย เป็นไร เดี๋ยวให้เขาแห้งก่อนนี้ก่อนค่อยจัดแจง เนี่ยค่ะ เริ่มออกรวงแล้วค่ะฝั่งนี้ ตรงนี้บิ้งค่ะ